เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยกล้าหาญมั่นคงความซื่อตรงและสันติราษฎร์นั้น ตัวจะตายก็ช่างมันไม่เคยคำนึงถึงชีวันเข้าประจันเราร้ายเพื่อประชา
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสน.ในดวงใจค่ะ ดิฉันนิชการชนานุรักษ์ค่ะ
ครับและผมธนกิจจิตอารีรัตน์ครับ
ค่ะ พบกันเป็นประจำนะคะในรายการสน.ในดวงใจทางช่อง One Rescue ทีวีเตือนภัยค่ะ และวันนี้นะคะเราทั้งสองคนค่ะ ก็มาอยู่กันที่สถานีตำรวจนครบาลทองหล่อค่ะ
ครับสวัสดีครับท่านผู้กำกับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ะ
ครับ
ท่านพันตำรวจเอก
ชุมพล
ชุมพลพุ่น
ชุมพลพุ่มพวง
พุ่มพวง
พวง
นะครับผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลทองหล่อ
ครับ
ใช่แล้ว
นะครับ เรา ลงพื้นที่นะครับก็อยากจะให้ท่านผู้กำกับนะครับ
ครับ
ได้พาพวกเรานะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนเนี่ยมาเยี่ยมชมในโรงพักด้วยว่าในแต่ละส่วนทำอะไรบ้างนะครับสิ่งหนึ่งเลยที่เดินเข้ามานะครับที่เห็นอยู่ความแปล
ครับ ครับ ครับ
ยังไงคะ
ก มีเหมือนเป็นเบาะรถยนต์
ครับ
<laughs> เป็นเบาะรถตู้
เป็นเหมือนเบาะรถยนต์เลยใช่ไหมรถตู้
ครับ ครับ
ประยุกต์มายังไงเนี่ยตรงมุมนี้เป็นมุมที่สงสัยต้องให้ประชาชนมารอใช่ไหมครับท่านครับ
ครับ พอดีประธานกตลสนเรานะครับ
ฮะ
ค่ะ
คือคุณวสันต์เบนซ์ทองหล่อ
ครับ
นะครับท่านก็
ค่ะ
พอดีท่านเป็นตัวแทนจำหน่ายรถยนต์เบนซ์นะครับก็
ครับ
เวลานำรถมาบางทีลูกค้ามาเปลี่ยนบ้างอะไรบ้าง
ครับ
ก็จะมีเบาะประเภทนี้เหลือเยอะ
ครับ
ค่ะ
นะครับท่านก็ เลยคุยกันว่าน่าจะใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับก็เลยนำเบาะรถนี่เป็นเบาะรถเบนซ์เลยนะ
ครับ ครับโอ
ค่ะ
ที่นำเข้าจากต่างประเทศ
อ๋อ
้ นี่ใครอยากนั่งรถเบนซ์ต้องมานั่งที่
เอามา
มาที่นี่
นี่เลย
ซ้อมก่อนที่จะซื้อรถเบนซ์ต้องนั่งเบาะก่อน
<laughs> อ๋อได้มาซ้อมก่อนครับ
<laughs> ค่ะ
ครับ
เอ๊ะแล้วที่พาผมมายืนตรงนี้นี่ตรงนี้คืออะไรครับที่ไหนครับ
ในส่วนนี้จะเป็นห้องที่รับแจ้งความนะครับก็
ครับ ครับ
ค่ะ
จะเป็นจุด one stop service
ครับครับ
นะครับในนี้ก็จะมีทุกอย่างรวมกัน
ครับ
นะครับก็จะมีเริ่มแต่รับแจ้งเอกสารหายนะครับมีลงประจำวันเป็นหลักฐาน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
มีในส่วนฝั่งนั้นก็จะเป็นพวกชำระค่าปรับต่างๆหรือว่ายื่น
ครับ
ค่ะ
เอกสาร
เอ๊ะตรงนี้ตรงจุดนี้เขาเรียกอะไรอ๋อเอกสาร
ครับ
เอกสาร
หายใช่
ครับ
หาย
รับแจ้งเอกสารหาย
ไหมครับ ก็จะมาแจ้งกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจตรงนี้
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับ
จุดที่ ค่อนข้างร่มรื่นของสน.หน่อย
ค่ะ
ครับ
นะครับ
เนี่ยปาล์มเนี่ยเป็นคนชอบร้านกาแฟแล้วรู้สึกว่าอันนี้มันไม่เหมือนร้านกาแฟที่ตามสถานีตำรวจนะพี่กิต
ครับ
ก็
นะดูอินเตอร์
เท่า เราไปมาหลายที่ส่วนใหญ่เป็นซุ้มกาแฟ
ใช่เป็นซุ้มกาแฟ
ครับ
อันนี้เข้ามานึกว่ามาแถวแถวสยามพารากอน
ใช่
ใช่ไหมครับแล้วดู
ดูจริงจังเป็นร้านกาแฟจริงจังมาก
เขาเรียกบรรยากาศภายใน
ค่ะ
น่านั่งนะครับเผื่อบางทีมานั่งรอธุระปะปังไม่จำเป็นต้องมาโรงพักใช่ไหมครับท่าน
ใช่ ไม่ทำ
ครับ
ผู้กำกับ
ครับ
ผ่านมาแถวแถวนี้ก็มา drop แวะ
มาใช้บริการราคาเราก็จะถูกกว่าที่อื่นนะครับ
ใช่นี่
ค่ะโอ้
สังเกตได้
ดูแล้ว
เนี่ยมีกาแฟสดชา
ครับราคาจะถูกกว่าที่อื่น
ใช่
น้ำผลไม้สมูทตี้น้ำปั่นผู้ขับขี่ที่
ใช่
โดนจับข้อหาเนี่ยใช้โทรศัพท์ขณะขับรถมีให้ความร่วมมือยังไงบ้างไหมคะ
ครับก็มีส่วนหนึ่งนะครับซึ่งให้ความร่วมมือก็ยอมรับนะครับแต่ในส่วนที่บางท่านเนี่ยก็ปฏิเสธนะครับว่าไม่ได้ใช้โทรศัพท์ครับผม
ค่ะ ค่ะ แล้วมีวิธีจัดการกับคนที่ปฏิเสธยังไงคะ
ครับเราก็จะเรียนขอความร่วมมือนะครับจากผู้ที่ปฏิเสธเนี่ย
ค่ะ
ว่าถ้า ท่านยืนยันว่าท่านบริสุทธิ์จริงหรือว่าท่านไม่ได้ใช้เนี่ย
ค่ะ
เราก็ขอดูนะครับขอดูโทรศัพท์นะครับโดยที่ให้ท่านเจ้าของโทรศัพท์เนี่ยผู้ใช้เนี่ยเปิดโทรศัพท์ให้ดูนะครับว่ามีการพูดคุยใช้โทรเข้าออกไหมนะฮะจำนวนกี่นาทีนะครับแล้วก็จำนวนเวลาที่อยู่ในโทรศัพท์ท่านก็จะทราบความจริงว่าท่านใช้หรือไม่ใช้
ค่ะ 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 โอ้
ถ้าท่านไม่ได้ใช้นะครับ
ค่ะ
เราก็จะขอโทษนะครับว่าเจ้าหน้าที่เราอาจจะมองผิดพลาดนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีการใช้เราก็จะทำการยึดอนุญาตแล้วก็ออกใบสั่งให้ครับผมครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วบทลงโทษดีกว่าค่ะสำหรับคนที่ใช้โทรศัพท์ขณะขับรถเพราะว่าส่วนใหญ่จะมองว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องเล็กน้อยรถติดขอแชทหน่อยขอโทรหน่อยแต่ว่ามันมีบทลงโทษยังไงบ้างไหมคะ
ครับก็เป็นบทลงโทษก็เป็นแค่ปรับครับปรับไม่เกิน 400 บาทครับผมครับ
อืม ค่ะ ก็แต่ว่าไม่ทำดีกว่า
ครับเพราะว่ามันจะทำให้อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุหลายครั้งที่อุบัติเหตุเนี่ยเกิดจากการใช้โทรศัพท์แล้วก็เสียสมาธิ
<chuckles> ค่ะพื้นที่ทองหล่อส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นสถานบริการกลางค่ำกลางคืน เรื่องของการดื่มสุราแอลกอฮอล์เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ต่างๆเนี่ยเมาแล้วขับสถิติของที่นี่เนี่ยมากน้อยแค่ไหนคะ
ครับก็สถิติที่นี่นะครับก็ค่อนข้างจะสูงนะครับเนื่องจาก
ค่ะ
มีร้านอาหารนะครับมีสถานบริการแล้วก็เป็นทางผ่าน ที่จะไป ร้านอาหารหรือสถานบริการจำนวนมากนะครับ
ค่ะ
ก็เดือนหนึ่งนี่ก็ประมาณ100-200 ราย
โอ
นะครับ
้
ครับ
ถือว่าเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ถือว่ามากพอสมควรครับครับผมครับ
ค่ะ แล้ว หลังจากที่ถูกเรียกได้ว่ามีการตั้งด่านเกิดขึ้นการตรวจวัดแอลกอฮอล์เกิดขึ้นมีไหมคะแบบเคสแปลกๆที่เมามากเลยแต่บอกว่าไม่เมาเลยหรือว่ามีเคสอะไรที่แบบ
ครับ
ไม่น่าจะแบบว่าปฏิเสธเลยมีไหม
อ๋อมันก็มีครับมันก็มีนะครับก็เป็นเขาเรียกว่าการ
มีไหมคะ
ปฏิเสธของผู้ขับขี่นะครับผู้ขับขี่บางทีก็คิดว่าตัวเองไม่เมา
ค่ะ ค่ะ
หรือบางทีก็คิดว่าเอานะไหวนะ
ค่ะ
นะครับก็เราก็จะมีการใช้เครื่องตรวจวัดแอลกอฮอล์นะครับเพื่อตรวจครับ
ค่ะ อ๋อก็คือวิธีจัดการก็คือใช้เครื่องวัดแอลกอฮอล์นี่แหละเป็นตัวที่ดีที่สุด
ครับ
แล้วตาม กฎหมายจริงๆเนี่ยที่บอกว่าห้ามเกิน 50 มิลลิกรัม จะตรวจสอบได้ยังไงคะว่าเกินไม่เกินยังไง
อ๋อครับผมจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของ การกำหนดนะครับว่าจำนวนมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่เนี่ย
ค่ะ
ว่าเมานะครับหรือว่าไม่สามารถที่จะขับรถได้เนี่ย
ค่ะ
ก็จะเป็นสถิติการวิจัยของต่างประเทศนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มาคำนวณดูว่าขนาด กี่มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์จะทำให้เสียระยะการเบรกหรือว่าทำให้การมองระยะการเบรกนั้นเสียไปทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย
ค่ะ ค่ะ
ก็จึงกำหนด ของการ สรุปไว้ว่าที่ 50 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์แล้วก็ออกเป็นกฎหมายมา
ค่ะ
ครับผม
แล้ว 50 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เนี่ย บางคนไม่เข้าใจว่า แล้วมันต้องเป็นการดื่มอะไรขนาดไหนอย่างดื่มเหล้าเบียร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อในเรื่องของการคำนวณที่ทางสทศนะครับก็คือสมาคม สร้างเสริมสุขภาพแล้วก็ในเรื่องของมูลนิธิเมาไม่ขับเนี่ย
ค่ะ
ได้ประชาสัมพันธ์ไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับก็คือประมาณ2แก้ว
ค่ะ
ทั้งหมดนะครับก็คือวิสกี้โซดานี่ประมาณ2แก้ว
ค่ะ ค่ะ
เบียร์นี่ประมาณไม่เกิน2กระป๋องใช้คำว่าไม่เกินนะครับแล้วก็ในส่วนของไวน์ก็ไม่เกิน2แก้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็คือห้ามเกินเลข2
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเบียร์เหล้าไวน์
ครับ
นะคะ
พื้นที่พิเศษ
ครับ
นะครับเป็นพื้นที่พิเศษใจกลางกรุงเทพมหานคร
เป็นยังไงครับพื้นที่พิเศษ ครับ
คือพื้นที่สภาพพื้นที่ของสน.ทองหล่อนี้จะไม่เหมือนโรงพักทั่วๆไป
ครับ
ค่ะ
นะครับโรงพักทั่วๆไปเนี่ยพื้นที่ส่วนมากถ้าเป็นย่านเศรษฐกิจก็จะเป็นเศรษฐกิจ
ค่ะ
ครับ
ถ้าเป็นที่พักอาศัยก็เป็นที่พักอาศัย
ครับ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าของทองหล่อนี่เรารวมทุกอย่างไว้ในที่เดียว
ผมครับ ครับ
นะครับ ชีวิต การดำเนินชีวิตของทองหล่อนี่จะ24ชั่วโมง
เห
ค่ะ
นะครับเป็นทั้งย่านธุรกิจ
รอครับ ครับ
พอเลิกธุรกิจแล้วก็เป็นย่านร้านอาหาร
ครับสถานบันเทิง
สถานบันเทิง
ค่ะ
ครับ
นะครับ พอหมดนั้นก็จะเป็นที่พักอาศัยด้วย
ค่ะ
ครับ
นะครับทั้งชาวไทยชาวต่างชาตินะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ค่อนข้างจะมีฐานะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ในวงสังคมนะครับ
ค่ะ
ครับ
ชาวต่างชาติที่มาพักอยู่ในเขตทองหล่อก็จะเป็น ส่วนใหญ่ก็จะเป็นระดับบริหาร
ครับ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น วงจรชีวิตของพื้นที่ทองหล่อเนี่ยจะ24 ชั่วโมง
24ชั่วโมง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นภาระที่ค่อนข้างหนักพอสมควร
ค่ะ
แล้วท่านผู้กำกับครับเข้ามาในสถานีตำรวจนครบาลทองหล่อ
ชมเชย
ครับ
ใช่ไหมครับท่านผู้กำกับเนี่ยมาถึงปุ๊บก็ต้องพบกับลูกน้องเขาเรียกว่าผู้ใต้บังคับบัญชา
ครับ
ท่านวางนโยบายยังไงทำให้คนที่อยู่ใน ความดูแลรับผิดชอบของท่านนั้นเนี่ย
ครับ
เขาเรียกว่าอยู่กันด้วยความสบายอกสบายใจ
ก็เริ่มแรกคือ งานตำรวจเป็นงานหนักนะครับแล้วก็รายได้ต้องบอกว่าค่อนข้างน้อย
ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น พอผมมารับตำแหน่งนี้เราก็ต้อง มาดูเรื่องความเป็นอยู่ของลูกน้องก่อนนะครับทั้งเรื่องสวัสดิการที่พักอะไรต่างๆ
ค่ะ
ครับ
นะครับก็หลังจากที่ผมมาอยู่ผมก็พยายาม ปรับปรุงสภาพความอยู่ของลูกน้อง
ครับ
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่พักอาศัยเรื่องแฟลต
ครับ
นะครับก็ให้ความเป็นธรรมกับทุกคน
ครับ
นะครับพยายาม ให้สิทธิ์เจ้าที่ตำรวจเราเข้าไปอยู่ในแฟลต
ครับ
ค่ะ
ที่ว่าง
ครับ
ซึ่งบางห้องนี่อาจจะ อยู่คนเดียวเราก็ พยายามปรับเปลี่ยนนะครับคือให้เพื่อนเข้าไปอยู่ได้ด้วยอะไรเงี้ยห้องหนึ่งอาจจะอยู่กัน4คน3คนอะไรเงี้ยนะครับเพื่อให้ทุกคนได้มีที่พักอาศัยเพื่อ
แบ่งกัน ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
บรรเทาความเดือดร้อน
ครับ
นะครับ
รวจของไทยเกียรติวินัยกล้าหาญมั่นคงต้านศัตรู และสันติราษฎร์นั้น ตัวจะตายก็ช่างมันไม่เคยคำนึงถึงชีวันเข้าประจันเราร้ายเพื่อประชา